คือผมมีรุ่นน้องคนหนึ่งชื่อว่าดิวดิวเป็นคนเปิดประสบการณ์กัญชาจริงๆให้ผมดิวเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยครับผมดิวเป็นคนอัธยาศัยร่าเริงมากร่าเริงยกเว้นวันที่ดิวไม่มีของดิวจะไม่ร่าเริง ดิวจะแบบเดินเซไปเซมาจนมีวันหนึ่งดิวเดินมาผมบอกว่าพี่มี500ไหมจะไปซื้อเนื้อพี่ตอนนั้นมันยังไม่ถูกกฎหมายแล้วไม่อยากให้น้องเราแบบเสพสิ่งเสพติดมันไม่ดีหรอกยุคนั้นไลฟ์โค้ชกำลังมาฟังมาเยอะ ดิว ดิวเคยอยากกินปลาไหมคือถ้าพี่ตกปลาขึ้นมาแล้วดิวเดินมาบอกว่าพี่ผมขอปลาพี่ไปกินหน่อยพรุ่งนี้ดิวก็จะต้องเดินมาขอปลาพี่แต่ถ้าพี่สอนดิวตกปลาเลยอะดิวจะมีปลากินไปตลอดชีวิตดิวน่าเครียดเลยโอเคพี่คือผมควร ตกปลา ใช่ไหม พี่เปรียบเทียบดิวเราอยากได้อะไรเราต้องหัดหาสิ่งนั้นด้วยตัวเองพี่พอมีสัก500ไหมพี่ เฮียการใช้ไลฟ์โค้ชไม่ได้ผลดิวทำไมดิวยังต้องขอ500จากพี่อีกอะผมจะซื้อเบ็ดตกปลาพี่